วันนี้เรามาแต่งภาพ งานศพนะครับ ตัวรูปภาพที่เห็นที่ถืออยู่นะครับ เป็นกระจกอยู่ด้านหน้าเนาะ พอเป็นกระจกด้านหน้าเสร็จนี่ก็ โดนแดดด้วย แล้วก็ เรายิงแฟลชเพื่อเปิดเงาให้ตัวแบบด้วยนะครับ มาดูว่าเราจะทำ ภาพนี้ยังไงได้บ้างนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็ ครบให้เรียบร้อยก่อนเนาะ ถือถ่ายด้วยมือยังไงก็จะเอียงแน่นอนครับ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็ทำการเปิดเงา นะครับ เปิดเงาที่ตัวแบบเนาะ เปิด Aperture ขึ้นด้วยนิดหน่อย แล้วก็ลดไฮไลท์ลง แล้วมาดู ขยายนะครับ เพื่อดูรายละเอียดก็โอเค ได้ความคมชัดโอเคแล้ว นะครับ ต่อไปก็มาดูส่วนของภาพนะครับ ผมก็ทำการใช้ brush นี่นะครับ adjustment brush นี่นะครับ แล้วก็มา เลือกที่ Reduce Highlight ซึ่งผมได้ทำการสร้าง preset ขึ้นมานะครับ ไม่ได้มีอะไรมากครับ ตัวนี้แค่ลดไฮไลท์ลงเฉยๆนะครับ ลดลงมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ส่วนอื่นก็จะเป็นการตั้ง flow ผมก็ตั้งไว้แค่ ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบสอง เนี่ยแบบเลื่อนๆเอาไม่ได้อะไรมากนะครับ feather เอาแค่ สามสิบสี่ ซึ่งเราสามารถปรับ ปรับแต่ง ให้มันเหมาะสมกับ งานนั้นๆได้นะครับ ไม่ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน แค่นี้พอ ครับประมาณ สามสิบแปด หรือเท่าไหร่ตัวเลขช่างมัน เพราะว่าเราเราแค่เราดูเอาแล้วกันกับตานะครับ แล้วก็ถูเลยครับ อ๋อ density ผมเอาร้อยหนึ่งเลยนะ ถูไป ปืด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  แหมรายละเอียดเริ่มขึ้นมาแล้ว แล้วก็ลองติ๊กดูนะครับว่า เราถูล้นไปหรือเปล่า ล้นบ้างอะไรบ้างไม่เป็นไร อืม โอเคแล้ว คราวนี้มาดูที่เราปรับลด ได้ภาพที่พอใจหรือยังยังนะครับ ผมก็ลดไฮไลท์ลงไปอีก ดูที่ภาพนะครับ ลดไฮไลท์ลงมาอีก แล้วยังยังไม่พอนะครับ ผมลด exposure ลงมาอีกนิดหน่อย เสร็จแล้วความดำของภาพไม่ค่อยมาก เราเพิ่ม clarity นะครับ แล้วก็ เพิ่ม dehaze เข้าไปนะครับ เพิ่ม texture เข้าไปด้วยหน่อยหนึ่ง เป็นไงครับ ภาพนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับนำไปปริ้นได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวขอ export กัน ยังไงก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ